อ๋อ
มาถ่าย
มา
ด้วยกันมา
อันอันกล้องพี่อยู่ใส่เอาเปลี่ยนกล้องมาบ่อ่ามามามาตรงนี้มาตรงนี้เออถ่ายเลยถ่ายเลย อร่อยมากนะบอสบอกให้เลย มาถ่ายกล้องนี้ด้วยกล้องของของเจ้เพิ่น
ใครคิดว่าเนี่ยลูกถือเอา จริงเลย หนึ่งสองสาม ขอบคุณนะคะวันนี้มาเล่นอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับผมวันนี้ลูกชิ้นเฮงรวยเพื่อนอาม่าเอามาให้ทีมงานเขาได้กินพี่น้อง ความกินมาทำเขาปีเลยบอ เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดังไฟพี่หนุ่มมีเตาดังไหม
มีครับ
ดังไฟให้หน่อย
มีเวฟมีเวฟอยู่นะ
กดอะไรอ่ะ
ผมบอกแล้ว บอกว่าดีมันยังไม่ได้เถียงกัน
ขอบคุณนะครับลูกชิ้นเฮงรวย
ใครใครโพสต์ไม่ดีผมขออนุญาตบล็อกเลยนะครับ
มือแรงสีปิ้งหลังห้างพี่น้องปิ้งกินเส้นอากาศ
ใครโพสต์ไม่โอเคขออนุญาตบล็อกทิ้งเลยนะครับมันจังไม่ได้เถียงกันนะพี่น้องเนาะขออนุญาตบล็อกแล้วล่ะ
ลูกชิ้นเฮงรวยขอบคุณนะครับ น้ำจิ้มกับนี่พี่น้อง
โอเค
ได้ครับอู้ใจดีมาก
ไม่รู้ไม่รู้ก่อนล่วงหน้าค่ะ ถ้ารู้เนี่ยจะเตรียมไว้แล้ว แล้วก็จะร่วมจะร่วมสมทบทุนเห็นบอกว่าจะ
โอ้ตอนนี้ได้นะครับเจ้ตอนนี้ได้
ค่ะ
ก็มือแรกมือแรกก็ได้
หน้าเวทีได้เลยเจ้มอบหน้าเวทีได้เลยแล้ว
ค่ะ
สามารถออกในนามได้เพื่อลดหย่อนภาษีได้
ค่ะ
โรงเรียนเขาจะจัดการให้
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวค่อยแจ้งผมอีกที
ได้ได้ค่ะขอได้ทำบุญร่วมด้วย
โอ้ยสาธุสาธุสาธุ
จ้า สาธุสาธุครับสาธุ
มันจะได้รำด้วยน้ำกันเนาะ
โอ้ยเรารวยอยู่แล้วเรารวยเก่า
รวยกว่าอีก
เออเรารวยเก่า
<laughs> วันนี้ก็ชมฟรีครับไม่ได้เก็บบัตรแต่ว่าก็ใครอยากหยอดก็หยอดให้ทำบุญสร้างโดม
ค่ะ
โรงเรียน
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมคะ
ได้
ถ่ายรูปให้หน่อย
เอามาถ่ายแบบไม่ลูกศิษย์เฮ้า
บล็อกเรียบร้อยนะครับผมขออนุญาตบล็อกแล้วก็ลบทิ้งกันแล้วนะครับไม่ต้องห่วง เพราะว่าผมก็ไม่อยากให้เรามาเถียงกันหรือไปโต้เถียงกันวันนี้เป็นวันได้บุญได้กุศลพี่น้องเขาจะไป เถียงกับอันซุ่มแมงขีนาคทั้งหลายมันบ่ดีเนาะเราไม่เถียงกับแมงขีนาคนะครับไม่ดี
เออเรามีเต็นท์อยู่นี่หว่าหรือเรามีเต็นท์สี่อัน ก็ลืมมึงเอาให้ว่ามีเต็นท์
ไม่ว่าจะไหนมาโยนไข่ตรงมาก
ของเขากลางเขาเองแล้ว
ว่าจะมีเวลาไปวะล่ะ
นี่
ตาเตรียมมาเดี๋ยวเนาะ
ขาไปนี่ล่ะ
เดี๋ยวจะเอาน้ำจิ้มมาให้อีกนะคะ
ได้จ้าขอบคุณนะครับ โอ้ย ครับขอบคุณครับ ครับ ไม่ได้กินเป๊ปซี่เบนเอ้ยไปซื้อเป๊ปซี่มากินนะเบน
อะไรครับ
เป๊ปซี่ยาแก้วได้ไหมยังอุ้ยอ้วนอ้วนเหรอวะ
แท็กซี่บอก
ก็จะถามอยู่กันเลยว่าบ่กินน้ำแข็ง
เป๊ปซี่หนึ่งแก้ว สองแก้วเหรอ
อสมด้วย
เพชรกับสามเป็นติดน้ำกันเห็นไหม
ที่เห็นมันเลย ตบ เห็นแล้วกัน
ขอบคุณนะครับ มันกว่าสิตื่นเนี่ย ไม่ได้ลดแต่มันไม่ไม่มีเวลาได้กิน เลิกเลิกทุกอย่างเสร็จ ตีห้า
บอกบิวนะ standby สักบ่าย
น้องกำลัง น้องกำลังจะลอย
สองทุ่มอะไร
ใช่แม่
ไม่ตกแม่เชื่อเหอะไม่ตก
ดีใจมาก ฟ้าเปิดแล้ว
ตกหรอก น้องเราเดี๋ยว นี่น้ำอูนกลับมาแล้วไปไหนมาเมื่อกี้ ดูดิแป๊บนึง
เอาแบบที่น้ำอุ่นมาเหมือนเขาเอาแบบนี้เนาะ ปากก็ออก เขาเดี๋ยวครับเขาไม่เปลี่ยนอยู่ เปลี่ยนหน่อย ก็ต้องไปแย่กัน
ผู้บิว
เพราะอันเนี้ยก็เจมีไป ให้ติดอันเนี้ย
อ๋อ
โพสอันนั้นนะ
มันสูงไปบอก
ประกันคนเนาะประมาณนี้บอก
บอกข้างล่างไม่ขึ้นหน่อย
เดี๋ยวออกพอดีข้างล่างบอก
ฮะ
ออกพอดีข้างล่าง
คุณพ่อมันบ่สูงไปบอกพ่อหลุดหลุดหลุดไม่อ๋อหลุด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 
พอเอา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 ลงให้มันพอดีข้างล่างกันเลยค่ะเออ
ยำจากไหนนี่
ขอบคุณค่ะ วิธีก่อนว่าอยู่
สวัสดีครับ
เชิญเชิญ
ปาด
ลงอาหารเลยค่ะ
เบนเบนไปแล้วล่ะ พี่นม
เดินไปซื้อน้ำ
ถ่ายคลิปเร็วถ่ายพี่นม มาถ่ายคลิปอย่าฆ่าอย่าฆ่ากี่โมง อย่าเฝ้าโมมามาถ่ายก่อน
อันนี้อะไรเอ่ย อู้ยำ
เชิญที่โรงอาหารเลยนะ
จากอะไรนี่
จากลงเส้นตาดาว
โรงเส้นตาดาว
จำได้ไหม ที่สนับสนุน อี พี แรกๆเลย
อ๋อ
โอ้ <laughs> ปัดนานอยู่นะ
เป็ด
นานอยู่นะ
อันนี้ไม่บอกอันนี้ไม่ตี
ใช่เพิ่งทำไป
แก้ไขใหม่อันนั้นผมถือให้
ปลางามเก่า
ก็ตามสิเนาะ
เจ้ากับไทยลงเพจไทย
โอเค
เออไปไปไปบางอาหารดีกว่าโอ้ยเรากินเยอะมาก เส้นอ่ะตอนนั้นเป็นเส้นอะไรนะตอนนั้นเป็น
เส้นก๋วยจั๊บ
เส้นก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยว
ทุกคนมีอาหารมาเสิร์ฟถึงที่อีกแล
จากไหนสัมภาษณ์ดิ้จากไหนสัมภาษณ์ดิ
วจากที่ไหนคะ
ตาดาวค่ะ
เส้นตา
แนวกินเยอะมาก
แรกเลยโอ้ที่เรานะพี่น้อง
คนรักเราเยอะมาก
คอยจำก็ได้ เออ
เอออ๋อเลยลองอ๋อเลย
อีพีสอง
ท่านนะวันนี้ทำยำแล้วก็มีอะไรมาบ้างเนาะ
มีกะเพราค่ะแล้วก็ผัดผักข้าวอยู่หน้ารถ
กระเพรา
ป๊าด
แล้วก็ข้าวสวยอีกหนึ่งหม้อใหญ่
เป็นตาแซ่บมาก
โอ้ยเก่งเอ้ย พวกว่าอันขอนแก่นไม่ล่ะ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยกะเพราบอก
กะเพราครับบอส
พอดีเรามีข้าวสวยอยู่
ป้าบอสไหม
บอสกินหน่อยเด้อ
ผู้สนับสนุนอีพี่แหลกแม่โคตรโพบักโมบักเต๋
บอลแล้วก็งามขึ้นเนาะก็
ใช่จำไม่ได้จริง
นี่ผู้ใดเราไปความสวยมากอยู่เปลือกตา
เออ ฟองเอ้ยกินเสียบด้วยบักหลาคำเพียง
อันนี้นะครับเป็นลาบไอ้เป็นกะเพรา
เออนักกี้เยอะมันเริ่มอ้วนแล้ว
กะเพรา ผัดผ
เออั
ก
อันนี้ผัดผักนะครับ
อู้จะเสียบให้เนี่ย
ผัดผักนะครับ
อันนั้นยามแซ่บ
ยำกระเพราแล้วก็มีข้าวอีก
ปาด
โคตรแล้วโคตรแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยต้องขอบคุณอีกครั้งจากที่ไหนนะ
ลงเส้นตาดาว
โรงเส้นตาดาวที่เรืองนกทาเรานี่เหรอเนาะใช่ไหม
ยูเซนางค่ะ
โอ้ยไกลๆเสนางโอเค
บ่ไก่ เมื่อแรกมาบ่เนี่ย
มาแล้วเนาะ
อ่ะ
ว่ามาบ่ได้เด้อ
จะกลับไปจะกลับไปไม่ตีจะมาไม่ตี
เสียเด้
ไม่ไร
ยังไงนะ
ใช่แน่ นี่นะครับ
ไม่
เส้นอะไรนะเส้นอะไรนะ
เส้นตาดาวค่ะ
เส้นตาดาว ถ้าใครจำได้ก็จะรู้ว่าเส้นตาดาวที่เรา ตั้งแต่เจ้าตั้งแต่แรกๆเลยไอ้
ตั้งแต่แรกๆที่ออกไป
ช่วย support ขอบคุณนะคะมื้อแรงมาเนาะ
มาสิ
เต้นหน้าห้าน
มีศาสตร์ไหมจะไปจองไว้ตอนนี้
อุ้ยคนปูสาดเยอะมาก ฝนกำลังไป
อยากถ่ายรูปด้วย
เอาท้ายดูให้เอื่อยนะ
อันไปเฮ็ดสวยมากกว่าเก่าเพราะว่า
กำลังมาก่อนเอ้าคือเป็นโค้มๆเป็น
โล บอสอันอันนี้อันนี้มูมูผมได้นี่อันนี้เพี้ยนเตอร์ผู้ใดสั่งให้
โอ้มาอีกแล้ว
อันโอเปอเตอร์เอฟซีบอร์ดเดี๋ยวไทยชิคเอาไทยชิค อ่ะ
เฮ้ย
มาอีกแล้วครับบอสอีหยังไปอีก
สะออนครับ
ขอบคุณร้านบอล บอลบอยเฟอร์นิเจอร์เจ้าเจ๋ออยู่ใส่สมาบอลหมดแล้ว
โอ้ อ๋อร้านบอลบอย
บอลบอยเฟอร์นิเจอร์นะครับ
เป็นเค้กจากร้านของคุณโบเพี้ยนค่อยเอง
จาก ทิฟฟ้อนมะพร้าวอย่างนี้ จากน้ำเลยนะฮะ
อันอยู่ข้างหลังเรานี่ร้าน
บี แอนด์ บีเบเกอรี่ อ๋อตัวนี้เอง
ใช่ทำเพิ่งเสร็จแล้วก็มาส่งเลยครับบอล
เป็นตามาก
ขอบคุณบอลบอยเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับ
อ่าเลิศเลิศขอบคุณหลายๆครับพี่น้องพี่น้องคนไหน น่ากินอู้เลิศ
มามาไม่ตาสั่ง
โอเค
โอ้ลงทานเยอะมาก
อืม
อ๋อโอเคบอสอีแม่มาเองเลย
แม่เจ้าวันนี้
อ๋อ
สวัสดีครับคุณแม่
อ๋อมากับเจ๊
โอ้มาอีกแล้ว
เดี๋ยวเด้อไปเด้อ
เจ้าไม่เห็นเห็น
หนึ่งสองสามปัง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 
โอ้เจ๊
ตอนนั้นน่ะก็จ้างเด้ไป
โอ้
มาอีกแล้วพี่น้อง
กระถิ่น
คนเยอะ
ฮัลโหลครับครับ
มันไปไม่อย่างนี้ วันนี้ก็อยู่ใน
เป็นอย่างมากเนาะครับตำหลวงพระบาง ปาด โอ้ตำหลวงพระบางเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆนะครับ ตำหลวงพระบางนี่ โอ้ตำหลวงบางโอ้เส้นบางๆ ให้พยาบาล ได้ครับ แซ่บแล้วเนาะเคยกินอยู่ แม่นครับ
มันกินแต่เตาเรียนไม่
เอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวสิมาเริ่ม
ป๊าด ตำกันตอนนี้นี่ตำประเทศเออแม่วะ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝากที่
เอาเอาเยอะเยอะ เยอะเยอะจังไหนว่ากันเขาเว้ยเออเออ
ไอ้หยัง
ได้ได้ได้แต่เขาคือจะบ่เคลื่อนอ่ะเขาอันมัดจำเรียบร้อยเออโอเคครับครับครับ
เป็นมันเป็นไทย
ครับโอเคจ้าจ้า
ปกติอย่างนึง
อุ้ย
จะก็ย่อลงอีก
เออ
โอ้ยมันก็สูงกว่านั่นละ
น้อย ไม่ค่อยเตี้ย
เอาไว้เอาไว้ไหม
หายยังจ๊ะหายแล้วบ่จ๊ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับตำหลวงพระบาง
ตำรวจพระบาง
แล้ว
ลายแห้ง เออแม่แม่คอยถามหาคอยทุกมือได้บอด
แล้วหลวงพี่เหมือนเถอะ เราทุกงานแฝง
<laughs> เจ้าว่าแล้วเปียวผมให้เจ้าท่ายบอด เอา
หกสิบเจ็ด
ว้าย
หกสิบแปด
แม่คอยสิแปดสิบหรือได้
บอก
เออ เอาโอเคแม่เดี๋ยวให้บอลเราแต่งตัวอ่ะเดี๋ยวจังว่ากันอืม
แล้วจะมาตอนไหนอ๋ออยู่นี่แล้วนี่
มาแล้วนี่เอามาให้แล้ว แม่ไปตามมาแล้วเออ
เขาเขามารถใหม่เนาะ
เรียบร้อยแล้วล่ะ ลูกชิ้นนี่เด้ลูกชิ้นแซ่บแล้วเรามาให้
ร่างใหม่เนาะ
อืมพูดละช่วง
เราก็มีแล้วตอนนี้
เด็กๆเราค่อยสิมาเบิงอีก เด็กๆเราค่อยสิมาเบิงอีกทีนึง
แสดงเด็กอยู่บ่
สามทุ่มแม่
บอบอสีเรียนแล้วนี่ ไม่สีเรียนแล้วแจ้งตัวแล้วนี่ว่าไปหาเอาสาธุปูไปบอแม่เอาสิน
เอามานั่งเบิ่งใส่เปียงถวดอยู่น้ำผม อะไร ถือไปก่อนแน่ไปหาอะไรซื้อซื้อเขา เมื่อเจอกันเมื่อแรงเด้อครับ โอเคจ้ามาจ้า
ขอขอใหม่หน่อยนะคะ
ทำไมดิ
อ่ะแม่อีกครั้งมาพี่แม่เอาพี่มาพี่เอาพี่มาพี่มาพี่มาพี่
แล้วบนบนจ้ะ
เออคอยบริจาคเดี๋ยวคอยสิบอกบอก เออ เดี๋ยวคอยสิบอกเออเออเออ เอา ไป ฮัลโหลครับ ครับ
แนวกินเยอะมากขอบคุณที่มากินมาทานนะฮะ
ครับ อันอันอยู่หลังตลาดแม่น้ำใหญ่
ไอดี
แมน อันนั้นก็ อันนุ่มแคบหมูนะครับอืมฟินแลนด์ อ่าอยู่แถวอยู่แถวอันโรงงานลูกชิ้นของตามขายดีเลย
นอกอะไรนี่ คือเรียนรับ
อ๋ออยู่อีกฝั่งนึงถามเรื่องแก้วก็ได้โรงงานแคบหมูอยู่ใส่เขาหูเรือ ถามก่อนก็ได้เออโอเค อ่าอ่า แมนแมนอยู่ห่างกันโอเค
เช้า
นะครับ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 
เพื่อ จะ
โอ้ยไทยคิวโคตรดังเด้ ร้านแตกทุกคลิปเนี่ย เออเธอไปกวนนั่น
สี่แยก
ใช่สี่แยกอ่าหลัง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 วัด
ล้านวิวสามสิบล้านวิว
ใช่โพดโพ
อันนี้อาลีสักคิวนะครับสปอนเซอร์เจ้าแรกๆเหมือนกันที่
อ่า
support ค่ายเพลงตัวเกมมาสิตั้งแต่แรก
ใช่ นานอยู่นะ
ใช่
สาม อี พี หรือเปล่า
เขาบอกไม่เติมคิวอยู่
นั่นเออมันจางเลยบอลเติมเนี่ย
พวกมันนี่เบิร์ดมือเว้นไปลุยขายขายผัก ขายผักมาสามสามสามแผงสามสามแหนงเออ
สามเหนียง
สามแหนง
สามสามสามไรผม
สปอนเซอร์เจ้า
สาม
เคย support นะครับแล้วก็คิ้วที่มีอยู่บนตัวนี้เป็นคิ้วของอารีนะครับ
คิ้วถาวรอดิศักดิ์คิ้วเด้อ
แมนคิ้วอารียังยังใส่ยังกับเหี่ยวนึง
สองปีแล้ว
สองปีแล้วนะครับ
นานอยู่นะนานอยู่
ต้องไปเติมแล้วไหมนี่
นานอยู่
เติมแล้ว
ต้องเติมนะครับกลับไปเติมให้ยุพันเกียนได้หรอ
ก็ได้
เออ
ครับ
เติมแล้วก็
ได้นะเอาเผื่อไปฟินขับเผื่อเด็ก
ไหม เติมแล้วค่อยกินวะนี่
ไอ้ที่
ได้
เผื่อเด็กที่นั่นเขาอยากเติมบอส
เออ
เยอะอยู่นะไปที่เดียวได้ตูมหนึ่งเลย น่าสนนะ
เออว่ะ
จริงน่าสนนะเธอได้เลยเธอไปที่เดียว
มันเป็นรอบที่เท่า แต่ว่าคนนึงใช้หลายชั่วโมงอยู่ดิ
ไม่นานหรอกมั้ง
มันนี่เป็นไงบ้างครับ entertain ไหมฮะ joy ไหม คนดังอำเภอเลิง
จิมี่มองนางบ่ล่ะ
อันนี้
เดี๋ยวถ้าถ้ามันเต็มไปเดี๋ยวขยายเอา
เล็กมาก
แต่ว่าออมแคบแห้ง อุ้ยแต่ว่าฝนไปแล้วนะนี่
ไปแล้วบ่ตกดอก
ไปแล้วก็ไปขอให้เรามาแรงมากเลยนี่
ป๊า
แม่แรงอยู่นี่
ด บอกแม่
กับแม่แรงอยู่นี่
มิจะพูดไปขอซอย
แม่แรงอยู่นี่
เมื่อแรกเจ้าจะคลิปนี่
ขอบอสองคลิปพอ
อะไรคลิปไปจักลาน
เออ
เอาคลิปละขอยี่สิบล้าน
ในต่อตัวเพื่อกับเหตุดีเนาะเออก็ดี
แต่ในเฟซเราจะเยอะเฟซเราจะเยอะใช่ไหม
ไปดึงตะกร้าให้ช่วยพี่ด้วย
ได้จ้าแคบหมูเนาะ
เออ นั่นดิ
เศร้าโลกนะแม่
หลายคุณหมอเดี๋ยวกินแล้วที่ยกหมอไปเงื่อนไว้เล่าแล้วค่อยมาเอาเรามา
เป็นเฟที่ว่า
สองสาวรอเจอคืนนี้แน่นอน โพสให้หน่อยเร็วๆเรียกคนมาดูเยอะๆ
โอ้ยแต่นี่ก็ไม่มีหมองสีนางอยู่พี่
ไม่ได้เจอนานมากงง
เจอในเฟซ
อัปเดตเรื่องราวอะไรบ้างเนี่ยช่วงนี้ อัปเดตแน่อำเภอเรื่องค่ะ
โอ๊ตนู่นตกตลาดอ๋อ
พี่เสื้อขาวหน้าตาคุ้นมากค่ะจำชื่อไม่ได้
อาหลี เห็นกันอยู่ในคลิปเดียวน่ะ
กล้อง
เห็นบอก
กล้อง
เห็นอยู่ในคลิปเดียวใช่ไหมคะ
ไอ เธอกินแล้วตัวนี้เธอเอาไปไว้โรงงานให้ฉันของของของ
เขาไปด่าฉันหรือเปล่า
ของสปอของเอื่อยเรา โอเคนะ
ที่โดนด่า
คือด่าก็เลยจำได้
กาบ้านเบิร์ดปุ๊บยกไปไปหันเลยมันเสียสิเสียหาย
โทษเนาะ แฟนอยู่ใส่คะ โอ้ย
ก็ฉันบอกแล้วนี่สามีแห่งชาติฉันนี่นี่
หนึ่งสอง
เออ
ขอภาพ
นี่ต้องมุมสูง
น่ากินหลายแห้งมันจะล่ะ น่ากินตามตัวทีตัวพี่น้อง
หนึ่ง
บรรยากาศนะครับวันนี้โชว์พิเศษเยอะมาก อันนี้คือแนวกินจาก เอฟ ซี มาแม่คุณพ่อมากินเขาด้วยบันนี้ด้วย อาหารเยอะมาก
มาสัตว์เลยเดี๋ยวเราเอาย่างไปไล่เองก็ได้
เจ้า เจ้าดีละใหญ่
ได้เลย
แต่ว่าตัวนี้นะเฮ็ดตะกร้าไว้อยู่อันนี้สองลัก
เออจัดการ
บรรยากาศ โอ้ยกินไปสี่จะข้ามก่อนหนู ชื่นชอบความเป็นตากผาก็ยังชีวิตมอละอำมีกรรมวาซิน
ไอ้สรุปพี่ยามาเนาะ
มาอยู่เหรอ ใคร
เห็นว่าเช็คอิน
โทรหามาเนี่ย
เพราะว่าอันเพิ่นเพิ่นเพิ่นเติมเพลงมาในสคริปต์สนอก
แม่แม่คุณแม่
เอาตัวอย่างมามากให้ก็ได้บรู้ว่า